บาปที่ไม่เกิดก็อย่าให้มันเกิด บุญที่ไม่มีสร้างให้มันมีขึ้น เช่นบุญภาวนา การบำเพ็ญภาวนาให้จิตสงบ ให้จิตสงบรู้เท่าทันว่าจิตเราเป็นยังไง กายเราเป็นยังไง ให้เรารู้มันโอ้กายเราไม่แข็งแรงนะแต่ว่าจิตใจเราแข็งแรงสู้บ่มภาวนาปวดหนอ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  มันปวดชาตินี้ ดีกว่ามันไปปวด ชาติต่อไป ให้มันจบในชาตินี้ใช้นี้เวรกรรมให้มันจบ ใช้หนี้ใช้เวรใช้กรรม ก่อนตายดีกว่าไปใช้หนี้ใช้เวรใช้กรรมตอนตาย หลังตาย ตายตอนคนจะตายใช้หนี้เป็นยังไง ดิ้นทุรนทุรายสเปะสปะหมอต้องผูก ขาผูกแขนยึดเตียงไว้ ดิ้นทุรนทุรายอึดอัด การทำสมาธิกรรมฐานเป็นยังไงอึดอัดไหมอึดอัด ทั้งร้อนนั่งไปนั่งแท้ๆมันไม่ได้เดินเหงื่อออกหลัง เหงื่อออกมา มันร้อนอึดอัดหายใจไม่ออกกำหนดพองยุบก็ไม่ได้ไม่ลง มันอึดอัด นั่นเหมือนคนจะตาย พอเราผ่านตัวนี้ได้ปุ๊บ นอนอยู่เตียงพยาบาล พยาบาลมาแล้ว โอ้พยาบาลเฉย ไม่สะทกสะท้านพยาบาลก็ถอยกลับเลย นายยมพบาลผ้าแดงกลับไปเลยโอ้ คนนี้ไม่ได้ทำความชั่วเลวร้ายเขานิ่งเฉยไม่กลัวฉันเลย แสดงว่าเขาไม่กลัวไม่มีพิรุธ นายนิรบาลก็กลับไป เวลาตาย นั่งนอนหลับเฉย นั่น ไปสุคติภูมิ เพราะการเจริญภาวนา พอจิตเราดับปุ๊บมันจะเห็นดวงจิตเลยมันไม่ดับทันที มันจะดับไปตามจังหวะเรามีสติดูเห็น การเคลื่อนไหวของจิตว่ามันเกิดมันดับลงยังไง มันเกิดมันดับลงยังไงอาการของร่างกายจะบีบเข้าบีบเข้าบีบเข้าเหมือนตัวเรานิดเดียว เหมือนมีเครื่องก๊อปปี้เข้าไป ก๊อปปี้เข้าไปร่างกายเราเหมือนถูกทับถูกทับถูกบีบถูกบีบเข้าไปมันอึดอัดปวด ทรมานจะดิ้นก็ดิ้นไม่หลุด ดิ้นไม่ออกดิ้นไม่ไหว สุดท้ายก็ได้แต่จิต มือไม้ยกไม่ขึ้น ถ้าเราเคยฝึกเราก็จะนิ่งเฉยดูภาวะจิต มันจะกำหนดโดยอัตโนมัติ คนใดที่ภาวนาต่อเนื่องต่อเนื่อง จิตตัวนี้มันจะพุบขึ้นมาโดยอัตโนมัติไม่แส่สายไปที่อื่น ไม่ออกไปนอกกายไม่ออกไปนอกจิต มันจะประคองจิตไว้ ไปไหนประคองไปตามบุญหรือบาป คนไหนที่ทำบุญมากปุ๊บ มันก็ไปบุญก็มารองรับ เหมือนภาชนะแก้วมารองรับมีไอ้อุ่นวางปุ๊บเหมือนเขามาวางดวงจิตไว้ปุ๊บแสงสว่าง ในภาชนะเลย พอจิตจะไปไม่ต้องเอาไปมันพุ่งปื๊ด ไปตามบุญ ทางสายบุญ ทางสายปฏิบัติมรรคผลนิพพาน